น้อยหรือถือศีลหรืออะไรอย่างเงี้ยมาค่ะคือพยายามทำร่างกายจิตใจให้บริสุทธิ์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะแล้วก็เตรียมสติมาด้วยค่ะ
ก็โมทนาที่ได้ตั้งใจกันอย่างยิ่งยวดเนาะ มีใครอยากจะ บอกเรื่องการว่าเตรียมอะไรไปเฝ้าพระเจ้าไหม เดี๋ยวถามท่านถามพระเถระดีก่อน พระเถระบอกว่าพระเถระท่านคิดยังไงเวลามาเฝ้าพระเจ้าเนี่ย เดี๋ยว เนี่ยเอาใช้ไมค์ตัวนี้ ถามท่านอาจารย์เนี่ยอาจารย์มหาพรนะ ท่านมีความสามารถใน สนทนาพูดเป็นภาษาบาลีได้เนี่ย เทศเป็นภาษาบาลีได้เลย เวลามาลังกาเนี่ยท่านก็คือท่านเรียนศึกษา บาลีใหญ่มานิมนต์ว่า ในมุมมองของพระบ้างแต่เนี้ยเมื่อกี้ฟังมุมมองของโยมแล้วใช่ไหมว่าเตรียมอะไรมาบูชาพระเจ้าและตั้งใจยังไง ก็อยากถามมุมมองของว่าแล้วพระ แม้แต่พระเถระเองท่านคิดยังไงที่ท่านมาเฝ้า พระเขี้ยวแก้วแล้วก็มากราบแล้วก็เราก็จะได้มุมข้อคิดจากที่ท่านพระเถระท่านมนสิการและใส่ใจข้อนิมนต์ครับ พูดได้เลย
อะไร ครับขอโอกาสพระมหาเถระ ผู้เป็นประธานสงฆ์นะ จริงๆก็ การที่ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ในชาติหนึ่งๆ แล้วก็การที่เราจะได้ สั่งสมอัธยาศัย ที่เรียกว่าเป็นอัธยาศัยของบัณฑิต คำว่าบัณฑิตเนี่ยแปลว่าผู้ที่สามารถถือเอาประโยชน์ ทั้งในโลกนี้ได้ ประโยชน์โลกหน้าก็ได้ เป็นผู้ที่ไม่ขวางกั้นประโยชน์ที่จะมาสู่ตน ถ้าเห็นว่าประโยชน์มันจะมาหาตน ไม่ว่าจะโดยทางไหนบัณฑิตทั้งหลายท่านก็ จะเปิดรับ เราเห็นว่าโอกาสที่จะได้มาไหว้พระเกี้ยวแก้วเนี่ย ไม่ใช่ง่ายสำหรับคนที่ อยู่ต่างประเทศเนาะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็น พระ ที่ท่านไม่ได้มีภาวนาหรือไม่ได้มีคนช่วยเหลือก็ยากที่จะมาได้ในสถานที่เช่นนี้ แล้วก็พระ เขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อย่างที่อาจารย์ท่านว่านั่นแหละนะ ก็มีอยู่แค่4อัน ไม่ได้มีมากกว่านี้ นะถ้าเป็นพระธาตุอย่างอื่นก็อาจจะมีมากแต่พระเขี้ยวแก้วนี้เป็นพระธาตุที่ไม่กระจัดกระจาย ซึ่งคงรูปฐานไว้ ให้เราเห็นว่าเนี่ยเป็น ของบุคคลผู้เลิศ ซึ่งไม่มีในบุคคลทั่วไป คำว่าเขี้ยวแก้วเนี่ยหรือพระเขี้ยวหรือเขี้ยวเนี่ย มันไม่ได้เหมือนกับว่าเป็นเขี้ยวที่มีอยู่ในสัตว์ ที่เราเคยเห็น ในสัตว์เดรัจฉานก็มีเขี้ยวในมนุษย์ก็มีเขี้ยวในสัตว์เล็กมีเขี้ยว แต่เขี้ยวที่สามารถเปล่งพระสุรเสียงได้เหมือนพรหม ประกาศพระสัทธรรมได้ ยังสัตว์ทั้งหลายให้ข้ามพ้นไปจากวัฏภัยเนี่ย เป็นเขี้ยวที่เรียกว่า ไม่รู้ว่าจะอุปมาอย่างไรให้ เสมอเหมือนได้ เพราะเราไม่เคยเห็นในชาติหนึ่งไม่ใช่ง่ายนะเขี้ยวเราเห็นมาเยอะนะ เขี้ยวที่เบียดเบียนคนอื่นเราก็เห็นใช่ไหมเขี้ยวที่ทำร้ายกันเขี้ยวที่ทะเลาะกันเขี้ยวที่ใช้บริโภคอาหารอย่างอัตภาพแต่นี่เป็นเขี้ยวที่ ยังประโยชน์ให้สำเร็จ แก่มนุษย์ แก่เทวดา และก็แก่พระพรหมด้วยแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน และก็เป็นไปเพื่อการได้ อัธยาศัยอาตมาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของ บุพจริยาคุณมากๆเพราะเป็นส่วนเบื้องต้น ที่จะให้สำเร็จความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเห็นพระเขี้ยวแก้วก็ระลึกถึง คุณที่พระองค์ได้สั่งสมมา4 อสงไขยกำไรแสนกัป ถามในใจตัวเองเสมอว่า พระองค์ทำอะไรมาจึงได้เขี้ยวที่งดงามขนาดนี้ ทรงเสียสละอะไรมาบ้าง จริงๆอาตมาอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่นนะ อาจจะคิดเพียงแค่ว่าเรามาไหว้5 นาที10 นาที ช่วยไปเห็นแค่แป๊บเดียว แต่สำหรับอาตมาว่าไม่ใช่นาทีเดียว ตั้งแต่ได้ข่าวว่า พระเขี้ยวแก้วออกมา ขณะนั้นเจตนาที่เราอยากจะมาไหว้ เจตนาที่เราอยากจะเห็น เจตนาที่เราต้องการที่จะพอกพูนศรัทธา ซึ่งเราเองก็ เราก็สังเกตตัวเองได้นะว่าศรัทธาของเราเนี่ยมันยังเป็น ก็เรียกว่าโลกียศรัทธาหรือ อาจารศรัทธาที่มันยังหวั่นไหวยังเป็นปุถุชน มันยังไม่ได้มั่นคง มากจนถึงขนาดว่า ตัดสินใจได้ว่าชาตินี้จะบรรลุธรรมบางทีเราพิจารณาไปเราอาจจะยังไม่เห็นชัดขนาดนั้น แต่ที่แน่ๆว่าเรามีโอกาสที่จะทำศรัทธาประเภทนั้นให้เกิด ศรัทธาประเภทนี้ต้องเรียกว่าโอกัปปนศรัทธา ซึ่งไม่ใช่ภาษาทศรัทธาโดยทั่วไป เป็นศรัทธาที่ตั้งมั่นในคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นศรัทธาเดียวที่ยังสัตว์ทั้งหลายให้ข้ามพ้นไปจากวัฏภัย อาตมาเลยคิดว่าตั้งแต่ก้าวเท้า ครั้งแรกเตรียมบริขารต่างๆชำระสรีระร่างกาย และคิดว่าเราจะประพฤติข้อวัดอันใด ให้เหมาะให้สมให้ควรเป็นการอธิษฐานไปแล้ว ว่าเราจะระลึกถึงคุณวันนี้ก็เอาพุทธคุณมาท่อง <laughs> เราจะบูชาด้วยการท่องพุทธคุณ ในช่วงเวลาที่มีอยู่ก็เราก็จะระลึกถึงพุทธคุณให้มากก็ตั้งจิตว่านี่เป็นอธิษฐาน แต่ถ้าเราไปไหว้เราได้บุญ ส่วนมากเราจะใช้คำว่าปรารถนาเนาะ บางทีเราจะใช้คำว่าอธิษฐานสับสนกับคำว่าปรารถนา คำว่าอธิษฐานเนี่ยจะเกี่ยวกับข้อวัด หรือว่าการกระทำที่เป็นกุศลเราต่างๆโดยความตั้งจิตไว้อย่างหนักแน่นให้สำเร็จเป็นรุ่ร่วง แต่ถ้าเราทำบุญ แล้วต้องการที่จะให้ผลบุญ เป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้สำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาท่านก็จะใช้คำว่าปรารถนา มันอธิษฐานกับปรารถนานี่จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างอาตมาเลยคิดว่าเจตนาใน การที่เราจะมาทุกย่างก้าว ที่เราเดินทางมาอาจจะไม่ได้ก้าวอาจจะนั่งรถทุกขณะที่เราระลึกมาตลอดนี่เป็นการพอกพูนศรัทธา ที่เรามีในใจอยู่แล้วเพราะอาตมาก็เห็นทุกคนที่มาเนี่ยเป็นผู้ที่มีรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีสรณคมพูดถึงสรณคมแต่สรณคมของปุถุชนก็ยังไม่ได้ เรียกว่าจะได้อยู่ตลอดเนาะ ก็อยากให้เป็นโลกุตระสรณะ เป็นผู้ที่มีสรณะแบบแน่นแฟ้นอาตมาว่าทุกคนที่มาเขาสั่งสมอัธยาศัยนี้เหมือนกันนั่นแหละนะอาตมาก็มาสั่งสมพอกพูน ศรัทธาแล้วก็ยึดเอาประเพณีหรือ ข้อประพฤติปฏิบัติของบัณฑิตแต่ก่อนที่ท่านได้สมหวังอย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสาวกทั้งหลายท่านดำเนินไปตามปฏิปทานี้ เราจะไม่ละทิ้งปฏิปทานี้เราจะดำเนินไปตามปฏิปทาของท่าน แม้นความปรารถนาของเราเองก็ เหมือนกับท่านเหล่านั้นแหละนะบางคนอาจจะปรารถนาสูงก็ได้ในที่นี้นะ อาจจะปรารถนาสัพพัญญุตญาณอาจจะปรารถนาปัจเจกพุทธญาณอาจจะปรารถนาสาวกบารมีมากมายอยู่ในใจทุกคนอาตมาว่ามีเพราะว่าทุกคนที่เขา ปรารถนาที่จะมาไหว้จะมาบูชาจะมาสักการะจะมาสั่งสมเหตุปัจจัย สั่งสมอัธยาศัยฝังอริยทรัพย์ไว้ภายในเรียกว่าบำเพ็ญบารมี ที่จะเป็นเครื่องให้ข้ามพ้นวัฏฏะสงสารของตนเนี่ยต้องมีความปรารถนา ไม่ได้ที่สุดเลยก็ปกติสาวกนั่นแหละนะมีในใจคือการ ข้ามพ้นไปจากอาสวะกิเลสทั้งหลายได้เนาะก็คงจะกล่าวเท่านี้นะครับ
สาธุสาธุแล้วก็เมื่อกี้ก็ทำให้ได้ประเด็นว่าเนี่ยท่านอาจารย์มหาพรท่านก็ บอกวิธีการแล้วก็ บอกความในใจของท่านว่าท่าน ได้สาธยายพุทธคุณแล้วก็ มีความ ต้องการอยากจะ ไป บูชาพระเจ้าด้วยข้อปฏิบัติก็ตั้งแต่ได้รับรู้เรื่องพระเขี้ยวแก้ว สิ่งที่พวกเรา นี่ใกล้เวลาเต็มทนแล้วเนี่ย สิ่งที่พวกเราต้อง มนสิการที่นี่นับว่าเป็นประโยชน์มากนะที่ก่อนที่เราจะได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วได้ข้อมูลได้วิธีคิด แล้วก็ได้หลักในการดำเนินชีวิต ฉะนั้นอยากบอกพวกเราอย่างนี้ด้วยนะว่า เราจะใช้เครื่องบูชา อันเป็นวัตถุทานภายนอกเป็นอมิสบูชาเนี่ย เป็นตัวแทน แก่ ประดุจดังว่าถวายอัตภาพเรา แล้วก็เมื่อเราได้จรด วัตถุทานเหล่านี้บูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็เป็นอันว่าเป็นเหมือนเด็ดดวงใจยื่นบูชา ว่าอัตภาพนี้ กระแสชีวิตรูปธรรมและนามธรรมเนี่ย ได้มอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าแล้ว คำว่ามอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เราจะได้มีตัวกุศลสัญญาหรือเรียกว่าตัว สัญญาที่จำที่เป็นธรรมสัญญาที่มั่นคง ว่าในรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์กระแสชีวิตในรูปธรรมและนามธรรมนี้ นับตั้งแต่ขณะนี้เป็นต้นไป ได้มอบถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้ว แล้วต่อไปเวลาจะยืนเดินนั่งนอนทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น ก็จะมี ศรัทธาตั้งมั่นในคุณของพระพุทธเจ้า แล้วก็จะดำเนินตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไม่ให้บาปอกุศลกรรมอันชั่วร้ายทั้งหลายเกิดขึ้นในกระแสชีวิตนับตั้งแต่ขณะนี้เป็นต้นไปใช่ไหม จนกว่าจะถึงซึ่งความพ้นทุกข์ แม้บาปใหม่ทุจริตใหม่อกุศลกรรมใหม่ที่เราได้เห็นแต่เราไม่เคยทำ บาปชนิดนั้นเราก็จะไม่ให้เข้าสู่กระแสชีวิตนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึงซึ่งความพ้นทุกข์ ศรัทธาศีลสุตาจาคะปัญญาหรือศีลสมาธิปัญญา ที่ยังไม่เกิดจะทำให้เกิดให้มีขึ้น และศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นที่เกิดที่มีขึ้นแล้วจะพัฒนาให้ไพบูลย์พิญโญภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะถึงซึ่งโลกุตตรธรรม ถ้าไม่ได้ตราบใดก็จะไม่หยุดในการที่จะระดมความเพียร ถ้าทำอย่างนี้แปลว่าพวกเราเนี่ย ทำใจให้ มั่นคงและเป็นการเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ดีที่สุด แล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ยในชีวิตของพวกเราเนี่ย ก็มีทั้งขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม ทั้งมีศรัทธาไม่มีศรัทธาเป็นต้นบางคราวก็มีศีลบางคราวก็ล่วงละเมิดเนี่ย แต่การไปเฝ้าครั้งนี้ของเราเราจะทำให้เข้มแข็งมากขึ้น เมื่อสักครู่ท่าน มหาท่านพูดเรื่องของคำว่าโอกัปปนะ ศรัทธาเนี่ย ภาษาถ้าศรัทธาเนี่ยเป็นสภาพของความผ่องใสของใจ ถ้าโอกัปปนะเนี่ยแปลว่าแล่นไปด้วย แล้วก็แล่นออกจากบาปได้ด้วยเนี่ย ออกจากความไม่เชื่อมั่นเข้าถึงความเชื่อมั่น เมื่อศรัทธาแล่นไปแล้วเนี่ย นำพาความเพียรเข้ามาด้วยนะ แล้วก็ความเพียรก็หนุนเนื่องทำให้สติเนี่ยมีความแข็งแรงตั้งมั่นด้วย แล้วก็ความตั้งมั่นแห่งจิตที่เป็นกลุ่มสมาธิ แล้วก็ปัญญาเพื่อต้องการเห็นคุณของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงให้เกิดขึ้น ฉะนั้นตรงนี้พวกเราได้องค์ความรู้ได้ข้อมูล ก็แปลว่าเราจะทำกายกรรมเนี่ยบูชาพระพุทธเจ้าด้วยวจีกรรมก็จะบูชาพระเจ้ามโนกรรมก็จะบูชาพระพุทธเจ้า กายกรรมที่เป็นทานกุศล วจีกรรมที่เป็นทานกุศล แล้วก็มโนกรรมที่เป็นทานกุศล ในขณะที่เราหยิบของ เครื่องสักการะไปบูชาแล้วเดินไปเนี่ย แล้วน้อมจะถวายเนี่ยอันนี้เป็นกายกรรมที่เป็นกุศล และการเดินเพื่อจะไปบูชาพระพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ยเป็นจารีตที่อริยบุคคลทั้งหลายอริยชนทั้งหลายท่านทำไปฉะนั้นกายกรรมก็เป็นศีลกุศลด้วย และในขณะเดียวกันเดินไปเนี่ยใจเราก็รำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าด้วย ใช่ไหม เช่นไม่ทำกายไม่ทำวาจาให้เคลื่อนไหวทำใจระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าว่าเราจะ น้อมถวายสิ่งเหล่านี้บูชา มโนกรรมก็กลายเป็นทานกุศลได้เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นหรือว่ากายกรรมเป็นทานกุศลคือการให้ กายกรรมเป็นศีลกุศลคือทำตามจารีตกายกรรมเป็นภาวนากุศล ในขณะที่เดินไปก็ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าไป ถ้าวจีกรรมเป็นทานกุศลก็บอกว่าข้าพเจ้าปรารถนาจะน้อมถวายวัตถุทานนี้แด่พระพุทธเจ้า เชิญชวนท่านทั้งหลายมาร่วมถวายบูชาพระเจ้าด้วยกัน อันนี้วจีกรรมเป็นทานกุศล บอกว่าการถวายทานการบูชาพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นจารีตเป็นประเพณีตามแบบอย่างของอริยชน ก็บอกก็กล่าวซึ่งกันและกันวจีกรรมก็เป็นศีลกุศล ในขณะเดียวกันก็ใช้วาจาเปล่งกล่าวว่าอิติปิโสภควาอรหัง สัมมาสัมพุทโธเป็นต้นวจีกรรมก็เลยกลายเป็นภาวนากุศล ไปนั่งอยู่เดี๋ยวเราไปนั่งเฉยๆที่ไปนั่งมองพระเขี้ยวแก้วหรือยืนเนี่ยไม่ทำกายวาจาให้เคลื่อนไหวแล้วก็รำลึกถึงว่าเราได้น้อมถวายวัตถุทานนี้บูชาหนอเนี่ยเป็นทานมโนกรรมเป็นทานกุศลการกระทำนี้เป็นไปตามแบบอย่างของอริยชนที่ทำมาตามลำดับเราก็ไม่ละเลยประเพณีตามแบบอย่างของอริยชนเลยเนี่ย มโนกรรมก็เป็นศีลกุศลด้วยใจที่ระลึกถึงพระจริยาคุณ เห็นพระสรีระคุณพระคุณคุณมีพระสัพพัญญุตญาณเป็นต้นรำลึกอย่างติดต่อและต่อเนื่องมโนกรรมก็เป็นภาวนากุศล งั้นเราจะทำกายกรรมให้เป็นทานศีลภาวนาวจีกรรมให้เป็นทานศีลภาวนา มโนกรรมให้เป็นทานศีลภาวนาเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ก็แปลว่าเราจะไปบูชาพระพุทธเจ้ากัน โอเคตกลงตามนี้นะ <laughs> ได้มุมแล้วโมทนากับท่านทั้งหลาย นะ เดี๋ยวเราจะเตรียมเข้าห้องน้ำกันแล้วตอนนี้